เราอยู่ช่วงเกมไรหวานะฮะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันวันนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปดูเรามาเล่นเกมปิดหูทายปากจะเป็นไงไปดูเดี๋ยวเริ่มที่คนแรกก่อนเดี๋ยวเรามาดูคําแรกดีกว่าคําแรกจะเป็นอะไรไปดูคําแรกไปดูเองโอเคคาแรกครับรองเท้าสตั๊ด ลองเท้าสตาร์ทโอ้ยโอเคสามสองหนึ่งลองเท้าสตาร์ทลองลออ่ะสามสองหนึ่งลองเท้าสตาร์ทลองเท้าสตาร์ทโอพูดกับกล้องฮะลองเท้าสตาร์ทดูป่ะหนูได้ยินเป็นลอง อ่ะทุกคนว่าอย่างไรถูกไหมครับดิบุษตาตอบรองเท้าสตั๊ดรองเท้าสตั๊ดรองเท้าสตั๊ดเดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปเลยนะฮะคำต่อไปคำที่สองโอเคโทรศัสับโทรศัสับโทรศัสับโทรศสับทอโทรศัสับโทรศัสับ คำนี้ไม่ได้ยินเลยคำที่เห็นเมื่อกี้คำว่าอะไรไม่ได้ยินเลยอ่านปากเอาเหกอเห็นเป็นคำว่าอะไรเคสโทรศัพท์คำตอบคือโทรศัพท์อ้เหรอเดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปเลยนะครับคำต่อไปเป็นอะไรโอเคคำต่อไปฮะมาเลยเริ่มที่คนแรกกันก่อนเลยอ๋ออาปาอาปา ไม่งงปากน้องไม่งงอยู่นงพูดเลยคืออะไรอ่ะอันนั้นแหละก็ตอบไปเลยได้ออกมาะไรโอเคอ่ะอยู่เลยลาชาใช่หรออ๋อคำตอบที่ทัดได้มาเมื่อกี้คือคำตอบว่านาคาใช่หรอเดีทวดี่คำแรกคือหมาคำว่าตา อะไรเมื่อกี้ราชาเปลายเป็นนาคาโอเคคำว่านาคาคนระับผิดนะฮะ<า>ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปนี้นะสนุกคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะถ้าชอบคลิปแบบนี้เนาะให้มินิมอลทำนะครับผมนะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วเจอกันจ้า <S <S ในมินิมอล